นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญ พารวยเนาะกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผมก็
มื้อนี้มาครบอยู่บ่มื้อนี้
มาครบทุกคนครับผม
ครบอยู่เนาะ
อ่า แต่ว่าก็ต่อกอกสองเนาะอาจารย์เนาะบางนึงก็ได้ไปแล้วเลขพุ่มงัวนอน
จ้า จ้า
อ่าบัดสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์ในส่วนแปดอรหันต์
แปดอรหันต์
ครับผมแปดอรหันต์
แปดอรหันต์ก็เตรียมไว้ให้แล้วล่ะ
ครับผมแต่ว่า
เตรียม
เอฟ ซี ถามมาหลายผู้เพิ่นจะเป็นเจ้าภาพกฐิน
อืม
กฐินออกพรรษานี่เนาะ
จ้า
ตกลงวันที่เท่าไหร่กันเนี่ยก็ครับอาจารย์ครับผม
กฐินนี่ก็สิเป็นวันที่เอ่อสิบแปด สิบเก้า
โอ้สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าวันเสาร์วันอาทิตย์เดือนพฤศจิกา
ครับผม โอ้จังว่าผมว่าเอ้าอาจารย์กำลังหาเจ้าภาพเฮ็ดพระประธานศาลาใหม่
พระประธานบ่
ครับประธานศาลาใหม่ไหม
โอ้เฮาอันนั้นต่อจ้ะมันนั่นพระประธานบ่
ครับผม
ศาลาใหม่
ครับผมได้ยินว่าได้ยินไหม
ยังบ่ได้เฮ็ดฐานดิ
นะ
ยังบ่ได้เฮ็ดฐาน
เออกะสิเทิงฐานเทิงอีหยังอ่ะต่างๆนานาล่ะจังว่าว่าอ่าผมว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิ
จ้า จ้า จ้า
อ่าขออันนั้นนะก็สิเชิญชวนพ่อพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาเฮา
จ้า
อ่าอยากร่วมเฮ็ดอ่าหล่อองค์พระประธาน
จ้า
อ่าอยู่ในศาลาปฏิบัติธรรมของทางวัดป่าน่ะ
จ้า
จะว่าผมว่าสิรบกวนให้อาจารย์เว้าไปที่แรกสิเฮ็ดฐานก่อนบ่ครับ
เฮ็ดฐานก่อนเฮ็ดฐานเฮ็ดฐานเสร็จแล้วก็กะว่าสิเอาเป็นพระมาตั้งดีกว่าเนาะเป็นพระทองเหลืองเรา
โอ้เป็นพระทองเหลืองมาตั้งอืม
แม่น จะจะดีกว่า
ครับผม
จะดีกว่าคัน
ตัวแต่ว่าสิรอฐานไว้แล้ววันนี้โอเอ่อตัวองค์ปู่ปู่นี่สิเอาเป็นสำเร็จมาตั้งบ่ครับ
ทองเหลือง สำเร็จมาตั้ง
โอ้ยมันบ่แม่นองค์น้อยๆเด้อาจารย์
จ้ะองค์ก็
ให้ว่า
ใหญ่อยู่
บ่
ก็สิบ่สองเมตรอยู่หวาหรือจั่งใด
โอ้ยภาษายังสองเมตรคันสิว่าจั่งซั้นเนาะศาลาใหญ่ๆสิมาตั้งข้อหม้ออยู่ก็บ่เป็นท่าแล้วเนาะ
เมตร แต่ว่าก็พอดีพองามหั้นล่ะก็พอให้พระได้นั่งนำแหน่
ครับผม ครับผม
คันใหญ่หลายมันสิเต็มเนาะ
ครับ
ก็พอได้นั่ง
แล้วบัดนี้ผ้าป่ากฐินกองละบาทเนาะ
กองละบาทจ้ะกฐิน
กองละบาทครับผมเอ่อเขียนนั่นเนี่ยก็ได้เด้อเขียนเบอร์บัญชีอาจารย์นำเนี่ยก็ได้ไว้ไว้ไว้ใต้เลขแปดอรหันต์เอ่อเขียนเขียนบัญชีอาจารย์อ่าหมายเลขบัญชีเอ่อคันนั่นก็ได้อาเทียผู้อยากอนุโมทนาบุญสร้างพระประธานนำเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ สร้างพระประธานร่วมร่วมสร้างนั่นล่ะ
เอ่ออยาก สร้างพระ ร่วมสร้างพระประธาน
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
อ่าศาลาปฏิบัติธรรมใหม่แล้วก็เอาบ่เป็นศาลาปฏิบัติธรรมอันใดก่อนอาจารย์ศาลาใหม่
ศาลาใหม่ศาลาศาลาโรงฉันโรงพระพักพักแบบญาติโยมเพิ่นมาจั่งซี้นะ
ครับผม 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 เพราะบางนี้มันก็หัวเด้มัน ก็สิ
มันรั่ว
ครับผมพอได้อยู่
เดี๋ยวอยู่ดีมีแรงเราก็จั่งว่ากันเนาะรั่วก็ไว้จั่งซี้ล่ะเนาะ
ครับผม ผ้าป่ากองละบาทเนาะ
ผ้าป่ากองละบาท
อ่าสมทบทุนตรงนี้ก็สร้าง องค์พระประธานแล้วก็ ก่อสร้างให้แล้วเสร็จเนาะ
สำ ก่อสร้างให้
เติมเติมมานะครับ
แม่น สำเร็จลุล่วงเนาะ
ครับผม
จ้ะ
แล้วอีกแนวหนึ่งเห็น แม่ออกแม่ตนเพิ่นจมมาพระบ่มี แนวสารเริ่มสิเบิดอีกแล้วบ่อาจารย์
จ้ะก็เริ่ม
ช่วงช่วงวันหนึ่งก็มีคนส่งมาให้อยู่เขาเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็มีคนส่งมาให้อยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าบัดนี้เนื่องจากว่าพระพระหลายเริ่มเริ่มเบิดอีกแล้ว
เบิดอีกแล้วจ้ะฝนก็ตก
ครับผม มันตกซุมื้ออีหลีเด้อาจารย์ตกจนบ่ได้บิณฑบาตพุ่นน่ะไป
มื้อนี้ก็เราก็เห็นแดดนี่นะ
ครับผม
แดดเราก็มาว่าตกดีอยู่แต่ว่าออกพรรษาก็สิบ่ไคอยู่หวารึจั่งใด
ถ้าออกพรรษาแล้วก็ จักแล้วเนาะออกพรรษาแล้วก็มันก็สิเบิดหน้านาแล้วมันก็สิเซาตกอยู่ติ
เนาะก็สิไค
เนาะ
แต่ว่ากฐินปีนี้ก็นั่นล่ะก็อยากเชิญชวน
ครับ
เอฟ ซี เนาะได้ยินได้ฟังเนาะสุผู้สุคนเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ครับผม ครับผม
กฐินกองละบาท อ่าผู้ใดอ่าร่วมจักกองจักกองก็
ครับ
แจ้งรายชื่อ
ครับผม
มาทางอ่า แอดมินเด้เนาะเขาเอิ้นเด้เนาะ
ครับผม
แอดมินเนาะ
แจ้งรายชื่อมาแอดมินก็ได้
อ่า
แจ้งรายชื่อมาทั้งอ่า ทั้งวัดก็ได้
ทางวัดก็ได้
อืมให้ให้
จั่งซี้
อ่า รองเจ้าอาวาสเพิ่นได้จดไว้จังซี่ก็ได้เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
จ้ะ จ้ะ
อืม แล้วก็
เอ่อสองเก้าเก้าไหม จำได้
ชื่อบอกเพิ่นว่า
อืมจ้ะ
รายชื่อรายนามนี่ จดไว้แล้วนี่เฮ็ดคือจั่งปีที่แล้วบ่ครับอาจารย์
เฮ็ดก็ยังปีที่แล้วจ้ะ
ก็คือเอารายชื่อที่ผู้ที่อนุโมทนาบุญนี่เนาะ
ครับ เขาร่วมกองกฐิน
เออเขาเอารายชื่อมาเข้ากองกฐินสวด
ครับสวด
เนาะ
ทุกคนก็คือว่าทุกท่านก็คือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันคือว่าบ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพอ่าไม้กวาด
ครับ
บ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพกาน้ำบ่ว่าจะเป็นแก้วเสียมเตาพวกนี้เครื่องกฐินเฮาจั่งซี้นะ
ครับผม โอ้เครื่องกฐิน
ธงกฐิน
ครับผม
อ่า
บ่บ่แม่นแต่ว่าอ่าร่วมเป็นปัจจัยหรือว่าผู้ใดอยากเป็นกาน้ำบ่ว่าผู้ใดสิเป็นเครื่องกฐินอิหยังต่างๆนานาเป็นซ้อนเป็นบ่วงอิหยังก็
แม่น แม่นถ้วยชามหมู่เนี่ย
แล้วแต่ผู้สิสะดวกเลย
แม่นเครื่องครัวเรานี่นะ
โอ้ครับผม
จ้ะกะละมังคุถังไปจั่งซี้
ครับผม
สาดเสื่อหมอนใบไปจั่งซี้
โอ้ ให้ว่าสมมุติว่าจัง บุญ พารวยนี่โอ้ยขอเป็นเจ้าภาพถ้วยชามน้ำบ่วงในเด้อจังซี่ก็ได้
เป็นเข็มก็ได้
เป็นเข็มเข็มอันเดียวก็ได้
จ้ะ
บ้าด
แต่ว่าหาแนวห่อได้แล้วมันสิปักมือ
อืม เบอร์โทรเรานำนี้ เออเบอร์โทรใส่นี่ เออเบอร์โทรเรานำแหน่คาเทีย เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรมาเอออีฉันอยากอ่าเป็นเจ้าภาพ อ่าเครื่องกฐินเป็นนั่นเป็นนี่เด้อว่าซั่นฮือมื้อนั้นอีฉันจองโรงทานไว้แน่เด้ออีฉันสิมาเฮ็ดโรงทานคนมาหลายๆจะว่าซั่น
ศูนย์แปดเจ็ด
แม่นบ่อาจารย์
เก้าสามสาม เก้าสามสาม
ครับ
สี่หกเก้าเก้า เป็น ไอ ดี ไลน์นำเด้อบอกเพิ่นนำแน่
เป็น ไอ ดี ไลน์พร้อม
จ้าผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังก็ว่าไปจุดประสงค์ว่าอยากซื้อผ้ากฐินอ่าหรือว่าอยากซื้อเอ่ออิหยังก็เขาเอิ้นรองเท้าแหน่
อืม
ไม้กวาดแหน่แม่นบ่มันต้องมีเด้เครื่องกฐินเฮาอะนะ
ครับผม เครื่องกฐินซุอย่างซุแนวล่ะเนาะ
แต่เครื่องกฐินนี่ก็ก็หลายหลายอยู่ปัจจัยจังซี่นะ
ครับผม ครับผม
อ่าผู้ใดมีอันนั้นก็ส่งมาก็ได้ส่งเป็นไม้กวาดมาก็ได้
ครับผมเอา
บาท
โอ้
มื้อนั้น
เอานี่ครับผมเอานี่ครับผมเอานี่อันนี้ชุดแปดอรหันต์เนาะอาจารย์เนาะชุดแปดอรหันต์ก็มีหกสามเจ็ดสามแปดสามแปดสองหกหนึ่งหกสองเก้าแปดหนึ่งสี่อ่านี่ก็มีอยู่แปดชุดแต่ว่าตัวเน้นก็คือหกสามกับหกหนึ่ง
จ้า จ้า
ครับผมอย่าลืมครับว่าเขาเลขนั่งครับว่าเขาเลขพุ่มนี่ให้ว่าเขาแปดอรหันต์หมดงวดนี่ผมมั่นใจว่าเป็นจังซั่น
อันนึงเข้าบนอันนึงเข้าล่างก็ยังดีเนาะ
ครับเอออันแปดอรหันต์เขาล่างว่าซั่นเขาโตเน้นล่างเต็มๆว่าซั่นเลขนั่งเขาบนเต็มๆสามตัวแตกว่าซั่นโอ้ยศาลาเฮาก็แล้วซั่นแล้วพระประธานเฮาก็แล้วพร้อม
สาธุเป็นยังบุญแน่เนาะ
อืม สำหรับคลิปนี้นี่แอดมินลงหมายเลขโทรศัพท์อาจารย์วัดป่าพระอาจารย์สุรพงษ์ให้พร้อมแล้วก็เป็นบัญชีธนาคารพร้อมเพราะว่าคันผู้ใดอยากร่วมผ้าป่ากองละบาทของพระอาจารย์นะครับสิได้โทรมาแจ้งเพิ่นนำโทรมาแจ้งรายชื่อรายนามเนาะอ่ารายชื่อวันเดือนปีเกิดมาพร้อมให้เพิ่นเอารายชื่อเข้ากองกฐินให้นำอ่าเพิ่นสวดกองกฐินสวดสวดจักคาบอาจารย์
สามคาบจ้ะ
สวดสามคาบเนาะ
คันมันรวมแล้วก็ห้วยสี่ห้าคาบพุ่นล่ะ
สวดชูคาบ
แม่น
เอารายชื่อรายนามเขาในรวมในกองกฐินผู้มีจิตศรัทธารวมกองกฐินก็ได้เนาะอ่าคันผู้ใดมาได้ก็มา
ก็ ก็เชิญมา
อ่า ผู้ใดอยากมาเฮ็ดโรงทานก็มาได้
จ้ะ
ครับผมมื้อนั้นมื้อวันที่เท่าไหร่ก็อาจารย์ที่เว้ากันอยู่ตั้งโดน
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปด สิบเก้า
จ้ะอย่าลืมนะสิบแปด
ตุลา
ตุว่าพฤศจิกาตัว
ร้อยพฤศจิกาลืมข้าว
สิบแปดสิบเก้าเด้อ
อ่า สิบแปด สิบเก้าพฤศจิ
สิบเก้าสิบเก้านี่ออกไปแล้วเด้เหลือแต่สิบแปดที่มัน
อืม นั่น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 ผมก็ลืมไปเลยดิเดี๋ยวนี้
บ่
เนาะนั่นเห็นบ่ สิบแปดยังไม่ออกสิบเก้าออกไปแล้วนั่นอาจารย์ให้
ออกไปแล้ว
ให้อันนั้นแล้ว อาจารย์ส่งซิกแล้ว แต่ว่าเหลียวเบิ่งสิบแปดมันไปตรงกับนั่นนี่อาจารย์ไปตรงกับเลขนั่งอาจารย์นี่
แม่นแม่นสิบแปดก็มี
ครับ แคปจอไว้ครับพี่น้องครับผม อ่าใช้สติ ในการลงทุนเด้อพี่น้องครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม อ่า เอาผลตัวเลขไว้ไผเฝ้าไว้ยะก้นดอกมีโอกาสออกได้ทุกตัวครับผม มีโอกาสออกได้แล้วมีโอกาสผิดได้ฉะนั้นแล้วที่แอดเว้านี่ก็ว่าแม่นว่าที่ว่าเออมันต้องออกตัวนี้แน่นอนฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งอาจารย์เพิ่นก็กำชับตลอดแล้วบอกว่า ให้พิจารณาดีๆก่อนสิลงทุนมันบ่แม่นของพ่อไว้ ลางเทื่อเฮาพ่อไว้แล้วเฮากลับมาเอาเสียม เขาว่าสิไปก้นเอา บัดกลับขึ้นไปเขาก้นเอาความจ่อยก็ยังมีลางเทื่อ
แม่น
เนาะอาจารย์ อ่ะบัดนี้ก็สิบนาทีแล้วได้คลิปนี้ก็ได้บัดนี้ที่รบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ได้ครับผม
จ้ะเอาสาธุสาธุสาธุ
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ